มีความพร้อมมีความพร้อม ไป ลุย มาแล้วครับ สงกรานต์
เข้าตลาดได้ไหม
ไปเลย ลุย
ตามแล้ว นี่เลี้ยวซ้ายไม่ผ่านตลอด
เดี๋ยวซ้ายไปได้วนรอบหนึ่งก็พอ
มันไม่ผ่านตลอด
แล้วเปียกแล้วเปียกแล้วเร็วมีน้องเล่นน้ำแล้วเร็วเร็วโอ้ยเปียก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 แล้วสู้น้องไหมสู้น้องไหมสู้น้องไหมโอ้ยหมดละหมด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 แล้วหมดแล้วไป เย้
สู้น้องเลยเหรอเอาปืนไปสู้น้องเห็นปะ เอาปืนสู้น้องโอ้โหปืนฉีดแล้วน้องเลยสู้น้องเลย ปืนฉีดสู้น้องเลยข้ามเลย เออข้าม
เอ้ย
น้ำเห็น